ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ก็ จะมา อ่า รีวิวครับผมเป็นของเล่นที่ เรียกได้ว่าเป็นจากการ์ตูนเรื่อง One Piece นะครับผมก็จะเป็นของเล่นอะไรนั้นก็มารอติดตามชมนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมครับก็อย่าลืมครับไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเราไปชมกันเลยผมไปกันเลยครับ นี่ครับผมก็ จะเป็น อ่าของเล่นประกอบครับผมจากค่าย เค ดี Toy ครับผมซึ่ง อันนี้เป็นงานจีนนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันดีกว่านะครับผมนี่มาดูกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ จะเป็นรูปของ เดี๋ยวนะ <laughs> ผมคิดชื่อไม่ออก อ่า อืม เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมคิดชื่อไม่ออกจริงๆครับ ชอปเปอร์ โอเคครับผมผมคิดชื่อออกแล้วครับ ตัวนี้ คือชอปเปอร์ครับผม ก็ อันนี้จะเป็นงานฉลองครบรอบ สิบห้า ปีนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นงานจีน ซึ่ง มันก๊อปงานแท้มาโดยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องครับ อันนี้ก็ จะเป็นชอปเปอร์ใน ส่วนของ ที่เป็นรถเจาะครับผมเป็นเนี่ยครับ เห็นด้าน ข้างกล่องไหมครับเนี่ยครับ อันนี้เป็น ชิ้นส่วนเรียกว่าเป็น หุ่นตัวที่สี่ครับผม เพราะว่า ได้เห็นไหมครับนี่ครับร่างเต็มๆเนี่ยจะเป็นร่างที่แบบมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าจะใช้ หุ่นในการรวมกันเนี่ยเป็นหนึ่งร่างเนี่ย ทั้งหมด ห้าตัวด้วยกันครับผม ซึ่ง ตัวที่ผมมีเนี่ยจะเป็นตัวที่สี่ เห็นไหมครับนี่เป็นตัวที่สี่ ก็ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาประกอบตัวนี้กันดูครับว่า เนื้องาน จะเป็นแบบไหนครับผม ชิ้นส่วนที่สี่ก็ ถ้าเป็นในรูปเนี่ยก็จะคือมือซ้ายครับผมของหุ่น ตัวที่เป็นเวอร์ชั่นเต็ม โอเคด้านข้างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกล่องกันครับ นี่ครับมาแกะกันเลยครับ มาดูกันครับว่าด้านในครับจะเป็นยังไงครับ มา เนี่ยพอเราเปิดออกมาก็จะเจอชิ้นส่วน นี่ หนึ่งอัน สองแล้วก็ จะเป็น คู่มือการประกอบในกล่องก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละแผงกันนะครับ มาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ ส่วนในห่อนี้ก็จะมีมาให้นะครับเป็นอ่าสติกเกอร์มาให้ครับนี่ แล้วก็ ชิ้นส่วน part เอ วัน นี่ครับนี่ก็จะเป็น ซี วัน นี่ ถัดมาก็ สาม เอ ครับผมทั้งสองแผงแผงนี้ก็จะเป็นแผง สอง เอ อ่าตำหนิ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมการฉีด ของเนื้อพลาสติกเนี่ย จะฉีดได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะให้ทำให้เห็นแบบมีร่องรอย การฉีดสีอยู่ครับ นี่แผงนี้มีหรือเปล่า โอเคแผงนี้ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าแผงที่เป็นสีเทาแบบนี้ครับจะเห็นได้ชัด เห็นไหมครับ จะเห็นได้ชัดมากกว่าสีอื่นนะครับ โอเค มา อันนี้ก็จะเป็น part ใสมาให้นะครับนี่ เอ วัน แล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็น part B ครับ การ โอ้ part นี้รู้สึกว่าเนื้องานดีครับเห็นไหมครับมีการฉีดสีเนื้อพลาสติก ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เอ วัน ส่วนอันนี้ก็เป็น part อ่า ซี เจ ก็พูดง่ายก็คือเป็น part พี ซี นั่นแหละครับ โอเค part นี้ก็พลาสติกจะเป็นแบบนุ่มนิ่มนะครับนี่ ส่วนคู่มือการประกอบก็ตามนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เดี๋ยวเรามา ดูกันทีเดียวตอนแบบประกอบแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ UNBOX ว่าในกล่องครับผมมีอะไรมาให้บ้างครับเดี๋ยวไว้ รอติดตามดูในคลิป ถัดไปแล้วกันครับจะเป็นคลิปในการประกอบครับผมโอเคเดี๋ยวไปไปสรุปกันครับ ก็มาสรุปกันเลยนะครับ เท่าที่เห็นเท่าที่ดูกันตอนนี้ก็เนื้อพลาสติกก็ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าการฉีดสีพลาสติกเนี่ยอาจจะมีตำหนิ บ้างครับผมก็ตามเนื้องานนะผมบางทีค่ายแท้ก็ยังมีนะครับตำหนิแบบนี้ โอเคก็เดี๋ยวไว้ อ่ารอติดตามกันครับแบบ คลิปประกอบก็ น่าจะ ถัดจากคลิปนี้แหละครับผมก็น่าจะใช้เวลาประกอบอีกสักวันหนึ่งก็ รอมาติดตามชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY อ่าส่วนเรื่องราคงราคา แล้วก็แบบรีวิวแบบละเอียดละเอียดก็ไปรอติดตามกันใน คลิปที่เป็นการประกอบนะครับผมโอเคไปแล้วครับไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ